สวัสดีครับมื้อนี้สิมาสอนวิธีกิน เนื้อ กับ ซูชิ แบบบ่ให้เผ็ดมาใกล้ๆ นี่ครับ เนื้อปลาทูน่าวิธีกินคือ เราอย่าใส่ตรงเข้าไปอย่างนี้มันเผ็ดลิ้นต้องใส่ข้างๆอ่ะเบิ่ง วาซาบิผมใส่เต็มที่เลย นี่ใช่ไหม ที่ใส่ขางนี่ก็ได้ขางนี่ก็ได้แต่ว่าจะใส่ตรงมันแสบลิ้น เห็นไหม หืม ต้องกินแบบนี้ มันถึงจะอร่อย ส่วนอันนี้ก็ เนื้อเบิ่งเลยครับเด้อ ถ้ามันจะเป็นต้องใส่กากลิ้นมันเผ็ด จิ้มเข้าไปแบบเสีย เนี่ย เห็นไหมเห็นไหม ใส่ขางนี้ ไปลองเฮ็ดเบิ่งนะครับขอบคุณมากครับ